เราเรียนบทใหม่นะครับ เราอยู่ในบทใหม่นะครับนักเรียน บทที่มีชื่อว่า บทนี้นะครับตอนนี้ที่หน้าจอของนักเรียนสลับเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ เราเรียนกันบทนี้นะครับ เดี๋ยวจะตั้ง จอให้เป็นโอเคนะครับ นี่นะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเรียนยังไม่หมดนะครับนี่บาเร็กนะก็เข้ามาแล้วนะครับ ยังเรียนยังไม่หมดนะครับ เรียนแค่2หน้านั่นเองนะครับ2หน้า2หน้าเองนะครับ วันนี้เราจะต่อเรื่องนี้ให้จบนะครับ เราจะต่อเรื่องนี้ให้จบ ต่อไปเราเรียนแค่เรามีเวลาเรียนอีกประมาณ2เดือนเต็มนะครับเราก็จะสอบ ปลายภาคนะครับจะสอบปลายภาคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีบางคนนะครับที่ไม่เข้าเรียนเลยนะครับ ก็จะเสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าเวลาทำข้อสอบก็จะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่เข้าเรียนนะครับ พออ่านข้อสอบแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ อ่านข้อสอบแล้วไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่เข้าเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เข้าเรียนไปแล้วนะครับ ได้เปรียบกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าเราเรียนทุกวัน เราเรียนทุกคาบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าเรียนทุกคาบ เราก็จะทำข้อสอบได้นะครับ นักเรียนก็จะทำข้อสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจนะครับ เพราะว่าเราเรียนนักเรียนเรียนภาคเรียนที่1นักเรียนเรียนออนไลน์นะครับภาคเรียนที่2นักเรียนก็เรียนออนไลน์นะครับ พออีกประมาณเหลือเวลาอีก2เดือนนะครับ โรงเรียนของเราก็ยังเปิดการเรียนแบบปกติไม่ได้นะครับ ก็คือเปิด onsite ยังเปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับวันแรกนะครับ วันนี้พี่ป.6 นะครับมาเรียนวันแรกในวันนี้นะครับ พี่ป.6 มาแล้วนะครับ วันนี้ มาเรียนวันแรกพี่ป.6 นะครับ แต่ว่ามาได้เฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนก่อนนะครับ พี่ป.6 มาเรียนแล้วนะครับ แต่ว่าระบบการเรียนก็เหมือนกันนะครับ เราเรียนแบบระบบ เขาเรียกว่าระบบไฮบริดนะครับ มีระบบไฮบริด คืออยู่ในห้องด้วย แล้วก็ถ่ายทอดไป ในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับ สองระบบนะครับ ครูก็ต้องควบคุม คนที่อยู่ในห้องด้วย แล้วก็จะต้องควบคุมคนที่อยู่ ในสายด้วยนะครับ คือเรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็ในห้องด้วยนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ พี่ป.6 เรียนแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ปีหน้านะครับ หวังว่าพี่ป.5 นะครับ ก็จะมาเรียนที่โรงเรียนด้วยเหมือนกับพี่ป.6 นะครับวันนี้วันแรกพี่ป.6 มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ พี่ป.5 นะครับ เราเรียนแบบออนไลน์อยู่นะครับเรามีเวลาอีก2เดือนนะครับ เต็มๆ เดี๋ยว2เดือนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะสอบแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะต่อนะครับเริ่มแล้วนะครับ จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรื่องที่เราเรียนก็คือตาจุนะครับ หลักๆก็คือ เรื่องอะไรนะครับ Tajuk นะครับ tajuk ก็คือเรื่องหัวข้อเรื่องนะครับ tajuk adat tajuk ก็คือ adat nikah kahwin ประเพณีวันแต่งงานนะครับประเพณีการแต่งงานในพื้นที่บ้านเราหรือว่าในจังหวัดเราหรือว่าในภูมิภาคของเรานะครับเราอยู่ในภาคใต้ วิธีการแต่งงานในภูมิภาคของเรามีวิธีอย่างไรบ้างนะครับอาดัตประเพณีนะครับนิกะห์ กะฮวิน เปิดหนังสือหน้าแรกนะครับเดี๋ยวอุสตาซจะทบทวนหน้าแรกเราเรียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวอุสตาซจะอ่านไปแบบเร็วๆนะครับ หน้าแรกนะครับเราเรียนแล้วนะครับ Di antara adat-adat nikah kahwin, di antara adat-adat nikah kahwin, bagi orang Melayu di Patani yang paling penting ialah akad nikah atau dengan nama ijab qabul นะครับ Adapun adat istiadat yang lain itu hanyalah suatu amalan mengikut kepercayaan dan kebudayaan tempatan sahaja. Di antara ระหว่างนะครับวิธีการแต่งงาน ในพื้นที่บ้านเรานะครับในพื้นที่บ้านเราโดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสจังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสงขลานะครับอย่างpaling pentingที่สำคัญนะครับialah ก็คือการ รับข้อเสนอจากเจ้าบ่าวแล้วก็จากข้อเสนอจาก ผู้ที่เป็นวลีก็คือผู้ปกครองหรือว่าโต๊ะอิหม่ามนะครับ แล้วก็คำรับปากของเจ้าบ่าวนั่นเองนะครับสำคัญมากนะครับเรื่องนี้นะครับ Ialah akad nikah dan juga ijab kabul. Adapun adat istiadat yang lain และก็ประเพณีอย่างอื่นนะครับ hanyalah suatu amalan ก็คือวิธีการกระทำนะครับ mengikut ตาม kepercayaan ความเชื่อนะครับที่อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละสถานการณ์แต่ละจังหวัดนะครับไม่เหมือนกัน Kepercayaan ความเชื่อของแต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับประเพณีนะครับ kebudayaan ก็คือประเพณีวิธีการต่างๆนะครับ tempatan sahaja ก็แค่เป็นประเพณีบางพื้นที่ไม่จะแตกต่างกันไปนะครับโอเคสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ก่อนนะครับเราเรียน2หน้านะครับต่อจากหน้านี้นะครับของสัปดาห์ที่แล้วเราจะทบทวนนะครับ Mengikut adat istiadat Melayu semenjak dahulu ก็จะตามประเพณีสมัยก่อนนะครับประเพณีสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาจะทำประเพณีอย่างไรพอ คนสมัยนี้ก็จะตามประเพณีคนสมัยก่อนนะครับSeorang lelaki teruna นะครับ seorang lelaki teruna คนที่จะเป็นเจ้าบ่าวนะครับ seorang lelaki teruna นะครับคนที่จะเป็นเจ้าบ่าวนะครับ yang berkemampuan ที่จะอะไรจะความต้องการของเขาจะทำอะไร akan menyatakan hasratnya เพื่อจะ บ่งบอกความที่อยู่ในใจของเจ้าบ่าวนะครับความรู้สึกที่อยู่ในใจของเจ้าบ่าวนะครับ kepada keluarga กับครอบครัวของเขานะครับครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับ supaya meminang เพื่อที่จะไปสู่ขอนะครับ meminang ก็คือไปสู่ขอมั่นนะครับ seorang gadis ก็คือคนที่จะเป็นเจ้าสาวนะครับ seorang gadis gadis ก็คือเจ้าสาวนะครับ ในภาษามลายูกลางจะเรียกว่า gadis นะครับ seorang gadis นะครับเจ้าสาวคนหนึ่งนะครับ untuk berkahwin เพื่อจะขอแต่งงานนะครับ dengannya กับเจ้าสาวคนนั้นนะครับ โอเคนะครับต่อมาสัปดาห์นี้นะครับจะต่อจากสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เราจะต่อนะครับฟังดีๆนะครับเดี๋ยวจะอ่านช้าๆนะครับเดี๋ยวนักเรียนจับใจความด้วยนะครับแล้วก็ฟังที่อาจารย์อ่านแล้วก็ให้นักเรียนอ่านด้วยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเขาบอกว่า ibu bapa ibu bapa ก็คือครอบผู้ปกครองของเรานะครับ ibu bapa atau หรือว่า keluarga ครอบครัวของเรานะครับ pula แล้วก็นะครับ akan เพื่อ menemui เพื่อจะไป นัดเจอกันหรือว่าเพื่อจะไปเยี่ยมนะครับเพื่อจะไปดูนะครับ orang tengah หรือว่าเพื่อจะไปพบจะไปประสานงานนะครับกับใครกับ orang tengah orang tengah คือใครคนที่เป็นคนกลางนะครับคนที่เป็นคนกลางเพื่อจะไปพูดคุยกับครอบครัวฝ่ายหญิงแล้วก็ครอบครัวฝ่ายชายนะครับ untuk merisik นะครับเพื่อหาข้อมูลนะครับ merisik นะครับหาความรู้นะครับให้ทำความรู้จักนะครับ latar belakang อันนี้ต่างว่า latar belakang นะครับตัว N ตรงนี้นะครับ latar belakang belakang นะครับก็คือ ความเป็นมาของครอบครัวของเขานะครับ si gadis คนที่จะเป็นเจ้าสาวนะครับครอบครัวของเจ้าสาวนะครับDan keluarganya keluarga เจ้าสาวนะครับทุกคน keluarga เจ้าสาวนะครับครอบครัวของเจ้าสาวนะครับจะต้องรู้นะครับที่มาที่ไปว่าเป็นคนที่ไหนนะครับเป็นลูกใครนะครับ kemudian แล้วก็ต่อมานะครับ keluarga teruna keluarga teruna ก็คือครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับ akan menemui ก็จะไป เจอนะครับจะไป พบปะนะครับ keluarga gadis จะไปเจอนะก็จะไปเยี่ยมที่บ้านของเจ้าสาวนะครับที่บ้านของเจ้าสาวนะครับเพื่ออะไรไปทำไมเพื่อ untuk นะครับเพื่อ meminta เพื่อจะไปสู่ขอนะครับ persetujuan ไปสู่ขอ ความเขาเรียกว่าอะไร ไปสู่ขอไปพูดคุยเรื่องจะไปสู่ขอเจ้าสาวที่บ้านของเขานะครับบ้านของเจ้าสาวนะครับ Kedua-dua pihak ก็คือครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะครับ Kedua-dua pihak ก็คือครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะครับ Akan นะครับต่อมา akan เพื่อ memohon สู่ขอนะครับ memohon ขอนะครับหรือว่าจะเอานะครับ memohon ความหมายก็คือจะสู่ขอนะครับ penangguhan จะขอเวลานะครับ penangguhan จะขอเวลานะครับขอเวลาก่อนนะครับ waktu ก็คือขอเวลา untuk เพื่ออะไรขอเวลาทำไมเพื่อ persiapan เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะครับขอเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ วันที่ไปก็คือไปพูดคุยก่อนนะครับไปสู่ขอก่อนหลังจากที่สู่ขอเสร็จแล้วแล้วก็จะขอเวลานะครับdan meminang จะขอเวลาเตรียมตัวเตรียมการก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วก็เป็นเลยไปแล้วก็ ตกลงกันเลยแต่งงานเลยแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ประเพณีคนสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับหน้าต่อไปนะครับ pada hari yang telah ditetapkan pada hari yang telah ditetapkan เมื่อถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ pada hari yang telah ditetapkan เมื่อถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับเวลาที่กำหนดอะไรนะครับกำหนด เพื่อที่จะไป ทำพิธี สู่ขอนะครับเมื่อถึงเวลาวันนั้นแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ย satu rombongan satu rombongan satu rombongan ก็คือหนึ่งขบวนนะครับเขาเรียกว่า rombongan ก็คือขบวน จะมีหนึ่งขบวนนะครับ kecil ขบวนเล็กๆนะครับ datang มาถึงนะครับ meminang นะครับอันนี้เป็นครอบครัวฝ่ายชายนะครับ pada suatu hari yang ditetapkan satu rombongan kecil นะครับ rombongan ครอบครัวทางฝ่ายชายนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ datang นะครับมาเพื่อ meminang เพื่อมาสู่ขอทำพิธีมั่นนะครับมาสู่ขอมั่น dengan membawa แล้วก็มาพร้อมกับนะครับมาพร้อมกับพานะครับ membawa พานะครับพา tepak sirih เขาเรียกว่า tepak sirih อะไรคือ tepak sirih จะมีแบบว่ามีพวงนะครับมีแบบพานเอาพานมานะครับพานที่ทำด้วย ใบนะครับใบเขาเรียกว่า ใบที่คนแก่ๆสมัยก่อนนะครับเขากินนะครับใบหมากนะครับเขาเรียกว่าใบหมากนะครับทำลักษณะต่างๆนะครับทำเป็นดอกไม้นะครับแล้วก็ทำเป็นรูปร่างต่างๆนะครับใส่พาน จะมีขบวนเล็กๆนะครับเข้ามานะครับ เข้าใจไหมครับ serta sebentuk serta แล้วก็อีกอย่างพร้อมด้วยกับ sebentuk ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ cincin cincin ก็คือแหวนนะครับ cincin ก็คือแหวน แหวนเอามาทำไมเพื่อนะครับ tanda เพื่อจะทำสัญลักษณ์นะครับ tanda นะครับ เพื่อบ่งบอกนะครับสัญลักษณ์ว่า pertunangan เขาเนี่ยบ่งบอกว่าสัญลักษณ์เพื่อจะ ทำพิธีการ สู่ขอการมั่นไปผูกมั่นนะครับด้วยการไปผูกกับ แหวนวงหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปสู่ขอนะครับหลังจากนั้นไปสู่ขอเสร็จแล้วนะครับพาผ่านไปขบวนเล็กๆนะครับเป็นขบวนเล็กๆไปสู่ขอมั่นนะครับ Apabila dipinangan เมื่อ ทำการสู่ขอหรือว่าทำการมั่นแล้วนะครับ diterima ที่ถูกตอบรับนะครับถูกตอบรับจากครอบครัวฝ่ายหญิงนะครับ menetapkan belanja ตรงนี้ตัว A นะครับ belanja เมื่อตอบรับแล้วแล้วก็ฝ่ายครอบครัวของฝ่ายผู้หญิงนะครับก็จะทำการตั้งค่าสินสอดนะครับค่าสินสอดนะครับ menetapkan belanja ค่าสินสอดนะครับ อาการ แล้วก็นะครับ dimaklumkan เพื่อบอกนะครับฝ่ายหญิงก็จะบอกนะครับค่าสินสอดนะครับ oleh keluarga gadis ก็คือบอกถึงครอบครัวของฝ่ายชายรับรู้นะครับว่าค่าสินสอดของบ้านนี้เจ้าสาวของบ้านนี้เท่าไหร่ นะครับ ค่าสินสอด ของ บ้านนี้หรือว่าเจ้าสาวบ้านนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกกับครอบครัวฝ่าย ชายนะครับแล้วก็ครอบครัวฝ่ายหญิงก็จะต้องรับรู้ด้วยนะครับ หลังจากนั้น เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นต่อมาก็ kedua-dua pihak kedua-dua pihak นะครับ kedua-dua pihak ก็คือครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับ juga นะครับก็นะครับอาการ ก็จะอะไรอีก bermuafakat ก็จะนะครับ bermuafakat ก็คือจะ จะอะไร muafakat ก็จะ ตกลงกัน muafakat นะครับตกลงกัน muafakat นะครับ ตกลงกันแล้วก็ ทำความเข้าใจกันนะครับ muafakat นะครับทำความเข้าใจกัน นะครับ menentukan กำหนดการจะทำการกำหนดการนะครับ menentukan ก็คือกำหนดการนะครับ muafakat พูดคุยกันแล้วก็ทำการกำหนดการนะครับ hari ก็คือวันนะครับวันอะไร yang baik จะหานะครับจะหาวันที่เป็นวันมงคลนะครับเป็นวันดีๆนะครับ คนสมัยก่อนก็จะรู้นะครับวันไหนเป็นวันดีนะครับวันไหนเป็นวันนี้สมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ไม่ดี คนสมัยก่อนก็จะมีประเพณีคิดว่าวันไหนเป็นในแต่ละวันในแต่ละเดือนเดือนไหนสมมติว่าเดือนหน้าวันอะไรบ้างเป็นวันที่ดีวันที่ดีวันอย่างไรวันที่ไม่มีอุปสรรคนะครับสมมติว่าพอเวลาเราจัดงานปุ๊บเนี่ยในวันนั้นจะไม่มีการฝนตกนะครับจะไม่มีการทะเลาะกัน เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมเพื่อจะเลือกวันที่ดีนั่นเองวันนั้นเนี่ยวันที่จะกำหนดการเนี่ยจะต้องถามผู้รู้นะครับผู้รู้เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าการวิเคราะห์เกี่ยวกับวันนะครับว่าวันไหนเป็นวันที่ดีหรือว่าวันไหนจะเป็นวันที่ไม่ดีนะครับ ประเพณีสมัยก่อนก็จะมีคิดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจาก menentukan นะครับ hari yang baik นะครับจะหาวันที่เป็นวันดีๆนะครับเป็นวันมงคลนะครับเป็นวันบารอกะห์นะครับ untuk นะครับเพื่อ mengadakan เพื่อจะ มีนะครับเพื่อจะกำหนดการเพื่อจะ ทำ mengadakan นะครับเพื่อจะทำพิธีเพื่อจะ กำหนดวันนะครับ mengadakan เพื่อจะทำการรับเชิญนะครับ mengadakan majlis วันนะครับ majlis ก็คือพิธีการ perkahwinan นะครับพิธีแต่งงาน นั่นเองนะครับก็จะหาวันที่มีวันดีๆนะครับจะคิดโอ้โหวันไหนวันที่เท่าไหร่ วันนี้ฝนตกไหมพรุ่งนี้ฝนตกไหมอะไรแบบนี้นะครับอย่าวิเคราะห์ก่อนนะครับจะดูทรัพยากรนะครับ จะดูนะครับจะดูวันแต่ว่าละวันดูสถานการณ์ด้วยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเลือกวันที่เป็นวันที่ดีสำหรับวันที่จะทำการ มัจลิส perkahwinan วันมงคลนะครับแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวัน แต่งงานอย่างเดียววันอื่นจะเป็นวันมงคลก็จะหาวันที่ดีนะครับ ต่อมาก็คือ hari perkahwinan hari perkahwinan วันที่จัดพิธีการแต่งงานวันแต่งงานนะครับพิธีการใหญ่ๆนั้นน่ะ biasanya ปกติแล้วนะครับปกติแล้วนะครับปกติแล้วเขาทำอย่างไรนะครับปกติแล้วนะครับไหน biasanya ปกติแล้วนะครับ dipanggil จะชักชวนนะครับ จะชักชวนจะเชิญนะครับ dipanggil เราจะใช้คำเป็นแปลเป็นความหมายแบบนี้จะนักเรียนจะได้เข้าใจนะครับ dipanggil นะครับจะชักชวนจะเชิญนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่นะ ฮัลโหล ได้เหรอ Mana tu? Oh, tunggu style. Ya. Okey. Okey. นะครับ ต่อนะครับหลังจากนั้นนะครับ biasanya นะครับปกติแล้วนะครับ dipanggil berbagai-bagai นะครับ berbagai-bagai Seperti นะครับ dipanggil berbagai-bagai จะเชิญนะครับ จะเชิญหลายๆหลายๆหลายๆครอบครัวนะครับ berbagai-bagai หลายๆครอบครัวหลายๆเขาเรียกว่าอะไรหลายๆตำแหน่งนะครับหลายๆท่านนะครับ berbagai-bagai ก็จะเรียกว่าแบบเยอะๆมากนะครับ Contohnya seperti นะครับยกตัวอย่างเช่น Hari Pulut dipanggil berbagai-bagai จะเรียกในงานนั้นเนี่ย งานแต่งงานเนี่ยจะเรียกวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่หลายๆอย่างหลายๆชื่อจะเรียกนะครับ dipanggil berbagai-bagai seperti Hari Pulut จะเรียกว่า Hari Pulut ก็จะเรียกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเชิญ คนที่ ครอบครัวใหญ่ๆนะครับ วันนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Hari Pulut ก็จะเรียกเหมือนกันนะครับจะเรียกเหมือนกันจะเรียกว่า Hari Pulut ก็จะเรียกนะครับส่วนใหญ่นะครับหรือว่า Hari อะไรอีกหรือว่า Hari Walimah ถ้าเกิดว่าบางพื้นที่เขาจะไม่เรียกว่า Hari Pulut นะครับจะเรียกว่า Hari Walimah นะครับบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า Hari Walimah นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางพื้นที่นะครับบางจังหวัดก็จะเรียกว่า atau hari kenduri บางจังหวัดก็จะเรียกว่า hari kenduri บางจังหวัดก็จะเรียกว่าบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า hari gula hari gulai hari makan gulai ก็จะเรียกแบบนี้นะครับ บางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่คนแถวบ้านเราก็จะเรียกว่า hari gulai hari gulai ก็จะมีสี่ชื่อเป็นชื่อหลักใหญ่ๆนะครับ hari pulut hari walimah ataupun hari kenduri dan juga hari makan gulai นะครับแต่ละวันแต่ละชื่อจะเรียกไม่เหมือน กันนะครับแต่ละไม่ใช่ว่าแต่ละวันนะครับแต่ละพื้นที่จะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่เขาเรียกว่า hari pulut นะครับบางพื้นที่นะครับบางจังหวัดก็จะเรียกว่า hari walimah แล้วก็บางจังหวัดก็จะเรียกว่า hari kenduri แล้วก็บางจังหวัดก็จะเรียกว่า hari gulai hari gulai ya. Okey, seterusnya ต่อไปนะครับต่อไป biasa biasa นะครับ biasa biasanya ปกติแล้วนะครับ majlis ijab qabul ก็จะเรียกแบบนี้ก็จะเรียกเหมือนกันนะครับ majlis ijab qabul ก็จะมีเรียกแบบนี้นะครับแต่ว่าบางพื้นที่นี่จะไม่เรียกเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะพื้นที่ในส่วนแถบอาหรับนะครับก็จะเรียกว่า majlis ijab qabul นะครับ Majlis ijab qabul คืออะไรนะครับ Majlis ijab qabul ก็คือ พิธีการที่จะ ทำพิธีแต่งงานนะครับพิธีแต่งงาน ที่ทำต่อหน้าคนต่อวันที่จะทำการแต่งงานนะครับวันที่จะทำการแต่งงานเขาเรียกว่าวัน อิญับและก็กอบุลนะครับ dilangsungkan ดำเนินการด้วยนะครับ dilangsungkan ดำเนินนะครับจะทำการดำเนินจะทำการ คำกล่าวนี้นะครับหรือว่าคำเสนอคำกล่าวนี้นะครับ จะดำเนินการด้วยdi ที่ไหนนะครับ di rumah จะทำการที่บ้านนะครับจะดำเนินงานจะดำเนินการทำที่บ้านนะครับ ทำที่บ้านก็มีนะครับ di rumah ที่บ้านใครนะครับ pengantin di rumah เจ้าสาวนะครับ pengantin perempuan นะครับ แต่ว่า จะมีนะครับ ทำที่บ้านเจ้าบ่าวก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็จะทำงานปูลุตนะครับหรือว่ามัจลิสกันดูรีหรือว่ามัจลิส วาลีมะห์นะครับส่วนใหญ่ก็จะทำที่บ้านผู้หญิงก่อนนะครับ พอทำเสร็จบ้านผู้หญิงแล้วนะครับก็จะทำต่อที่บ้าน ผู้ชายเขาเรียกว่างานต้อนรับสะใภ้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะทำที่บ้านของผู้หญิงนะครับแต่ว่าถามว่ามีไหมที่จะทำงานวาลิมะห์ที่บ้านผู้ชายก็มีนะครับมีนะครับไม่ได้กำหนดการอะไรนะครับก็มีนะครับถ้าเกิดว่าจะทำบ้านผู้ชายก็ได้นะครับจะทำที่บ้านผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะครับไม่กำหนดการตรงนี้นะครับไม่มีกำหนดการตรงนี้ที่ชัดเจนนะครับแต่ส่วนใหญ่ประเพณีแถวบ้านเรานะครับจะทำการที่ บ้านของผู้ หญิงหรือว่าบ้านของเจ้า สาวนะครับนักเรียน ทีนี้เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับนักเรียน นักเรียนเข้าใจไหมครับที่เราเรียนที่นักเรียนเรียนวันนี้นะครับอาดิลาพอเข้าใจไหมครับที่เราเรียนวันนี้นะครับ เข้าใจไหมครับอาดิลา
ใจค่ะ
เข้าใจนะครับหลังจากนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ อุสตาซก็จบการสอนวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะต่อกันที่สัปดาห์ หน้านะครับเดี๋ยวจะต่อกันที่สัปดาห์ หน้านะครับสำหรับวิชาภาษามลายูกลางวันนี้นะครับยังไม่ต้อง เขียนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเตรียมนะครับอุสตาซจะให้นักเรียนอ่านนะครับสัปดาห์หน้านะครับอุสตาซจะให้นักเรียนอ่านนะครับอ่านหน้าที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะครับเดี๋ยวอุสตาซจะส่งเป็น ไฟล์รูปในห้องอีกทีนะครับ ไฟล์รูปในห้องอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีคำถามนะครับอุสตาซก็จะจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีคำถามจะถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับอุสตาซจะเช็คชื่อนะครับ โดยการที่จะเอาถ่ายรูปในกลุ่มไลน์นะครับ1 2 3โอเค สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนไม่มีคำถามนะครับแต่ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับให้นักเรียนเตรียมตัวด้วยนะครับเดี๋ยวจะส่งเป็นไฟล์รูปหนึ่งหน้านะครับให้นักเรียนเตรียมอ่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลาม